เอาละครับกลับมากันด้วยพวกผมเซกิ Lovely Channel แล้วนี้ก็อยู่กับตอนพิเศษกับตอน Lovely Game ครับผม ครับก็จากคลิปที่แล้วที่รีวิวเกมแฟตเข็มขัดมาไรเดอร์หมายเลขหนึ่งและมาไรเดอร์คูกะไปนะครับผม คราวนี้เป็นทีของมาสไรเดอร์อเมซอนโอเมก้านะครับผม ซึ่งลูกเล่นของเขาจะเป็นยังไง ก็ขอเชิญชมได้เลยณบัดนี้นะครับ ครับรูปร่างของเขาก็จะเป็นเหมือน เกียร์มอไซค์นะครับผมเป็นคันเร่งมอไซค์ แต่ก่อนจะแปลงร่างได้นั้นเราต้องมีหน้ากากมาสวมให้เขาก่อนนะครับผม
Alpha.
ครับดูจากเข็มขัดร่างนี้แล้วน่าจะเกี่ยวกับอเมซอนร่างแดงนะครับผมเป็นอเมซอนอะไรเนาะ <laughs> อเมซอนโอเมก้าครับผมเป็น The Movie พิเศษของมาไรเดอร์อเมซอนครับผม ไปดูถ้าไม่ตายเขาครับ
Tyrant Slash.
ครับไปดูอีกตัวหนึ่งครับผม มาไรเดอร์อเมซอนโอเมก้าร่างเขียวครับผม
Omega. Evolution.
ครับก็เป็นมาไรเดอร์อเมซอนโอเมก้าร่างเขียวนะครับผมไปดูถ้าไม่ตายของเขากันครับ
Tyrant Punish.
ครับไปดูอีกตัวครับผมร่างดำนะครับผม
Sigma. Alpha.
ครับสำหรับเข็มขัดอเมซอนโอเมก้าก็มีแค่นี้นะครับผมไปดูอีกเส้นหนึ่งครับผมครับนี่ก็เป็นเข็มขัดอีกเส้นของมาไรเดอร์อเมซอนโอเมก้านะครับผม ครับรูปร่างเขาจะเป็นยังไงเชิญดูได้เลยครับผม ครับก็จะเป็นมาสค์ไรเดอร์อเมซอนโอเมก้าร่างน้ำเงินนะครับผม ไปดูอีกตัวครับผม
New Omega.
ครับเป็นร่างนิวโอเมก้านะครับผมขอกลับไปที่เข็มขัดเส้นแรกครับผม
Alpha.
ครับก็จบไปเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ รีวิวเกม Flash เข็มขัดมาสค์ไรเดอร์อเมซอนโอเมก้านะครับผม หากเกิดข้อผิดพลาดประการใดต้องขอกล่าวอภัยมาณที่นี้ด้วยครับผม ครับสำหรับวันนี้เซกิลลี่ Channel ต้องขอตัวก่อนว่าลาก่อนสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ